สวัสดีครับ ทุกท่านที่หลงเข้ามาดูหรืออาจจะไม่มีคนหลงเข้ามาดูเลยก็ได้ วันนี้แบทแมวจะพาพี่หงอกมาเป็นแฮกเกอร์ด้วย Mod Debug Console Mod ที่จะทำให้คุณสามารถเสกของ เสกคน เสกเงิน เสกเลเวล เสกหมูหมากาไก่ และอื่นๆอีกมากมาย อันที่จริงก็เสกกาไม่ได้อะนะ มันไม่มีโค้ดเสก โดยแม่แมวจะมาแนะนำถึงวิธีการติดตั้งและการใช้งานเบื้องต้นด้วย ก่อนอื่นจะต้องขอเกริ่นก่อนเลยว่า จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้รู้จักหรอกว่า Mod Debug Console มันช่วยอะไร หรือมันมีประโยชน์ยังไง แต่ mod ตัวนี้อยู่กับผมมานานมากกว่าที่ผมจะรู้ตัว ทั้งที่อยู่มาตั้งแต่ลง mod Multi Companion Mod Enhance เพราะถูกบังคับให้ลง mod Debug Console เพื่อป้อนคำสั่งเสกเพื่อนๆร่วมก๊วน เอ้า ของดีๆอยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่ดันไม่รู้ตัวซะงั้น จนกระทั่งผมต้องทำคลิปแนะนำชุด Witcher Gear ทั้งหลาย ซึ่งการที่จะมีชุดทุกสำนักทุกระดับในเซฟเดียวโดยไม่โกงเลย ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ จนผมก็ได้มาเจอกับ mod ตัวนี้ ต้องขอขอบคุณ mod ตัวนี้ที่ทำให้ผมทำคลิปแนะนำชุด Witcher Gear ได้สำเร็จ เอาล่ะ เรามาพูดถึง mod ตัวนี้กันดีกว่า Mod Debug Console จะมีหลายเวอร์ชันตาม patch เกม ในที่นี้ผมจะใช้ตัว Freecam and Debug Console for 1.32 Patch ซึ่งเป็นตัวที่บังคับให้ใช้ควบคู่กับ Mod Multi Companion Mod Enhance และอีกอย่างตัวเกมของผมก็เป็นเวอร์ชัน 1.32 ซึ่งถ้าใครซื้อจาก Steam และอัปเดตเป็นประจำ ตัวเกมก็น่าจะเป็นเวอร์ชัน 1.32 ส่วนถ้าใครเป็นเวอร์ชันอื่น ผมก็ขอมองโลกในแง่ดีว่า คุณอาจจะไม่มีอินเทอร์เน็ตอัป patch เฉยๆมั้ง ก็ให้ไปหา Mod Debug Console เวอร์ชันที่ตรงกับเวอร์ชันของคุณมา วิธีการติดตั้ง mod ก่อนอื่นจำเอาไว้ว่าต้องสำรองข้อมูลก่อนเสมอ ทั้งไฟล์เกมหรือเซฟเกม เพราะอาจจะผิดพลาดขึ้นมาได้ รวมถึงทุกครั้งที่จะใช้ mod คุณต้องเซฟเกมไว้ก่อน เรามาเริ่มกันเลย 1. ดาวน์โหลดไฟล์จากเว็บ Nexus Mod วิธีการดาวน์โหลด mod อย่างละเอียดให้ไปดูคลิปของผมเอา 2. แตกไฟล์ออกมา ก็ไฟล์ทั้งหมดไปวางไว้ใน ถ้าเป็น Steam Steam /Steam App /Common /The Witcher 3 /bin /x64 ทั้งโฟลเดอร์ plugin และไฟล์ dsound.dol ก็อันเป็นเสร็จพิธีการลง mod จำเอาไว้ว่าคุณจะต้องอัปเดต Microsoft Redistributable x64 ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วย ก็คนทำ mod เขาบอกมานะ ส่วนวิธีการลบ mod คุณก็แค่ลบโฟลเดอร์ plugin และไฟล์ dsound.dol ก็เป็นอันเสร็จสิ้น วิธีการใช้งาน mod กด F1 เพื่อหมุนมุมกล้องอย่างอิสระ กูเป็น GM แล้ว ใน cutscene ก็สามารถกด F1 ได้เช่นกัน กด F2 หรือกดตัวเปลี่ยนภาษาที่เรียกว่าตัวหนอน เพื่อทำการพิมพ์คำสั่งโค้ดให้พี่หงอกเป็นแฮกเกอร์ การใช้งาน mod ด้วยคำสั่งนั้นง่ายมากๆ คุณก็แค่พิมพ์โค้ดตามใน list แบบถูกต้องเป๊ะๆ ทั้งตัวพิมพ์เล็ก ตัวพิมพ์ใหญ่ เว้นวรรค หรือตัวอักษรต่างๆ แล้วก็กด Enter ส่วนคำสั่งอื่นๆ จะมีอะไรบ้าง ผมจะพามาดูเฉพาะคำสั่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะเดี๋ยวคลิปจะยาวไป ส่วนคำสั่งอื่นๆ ถ้าเพื่อนๆอยากดูเพิ่มเติม ผมจะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับ เราไปรับชมกันเลย คำสั่งเกี่ยวกับพลังตัวละคร God เป็นคำสั่งที่ทำให้คุณไม่โดนโจมตี ต่อให้หมาหมู่จะเข้ามาทำอะไรคุณ คุณก็ไม่หวั่น @ABL วงเล็บ damage buff เป็นคำสั่งที่จะทำให้คุณมี damage เพิ่มขึ้นระดับหนึ่ง ก็แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ Kill All เป็นคำสั่งที่ทำให้มอนรอบตัวคุณตายโดยทันที หรือคุณอาจจะใส่ตัวเลขข้างหลังเพื่อกำหนดอาณาเขต Set Level ตามด้วยจำนวนเลเวล จะทำให้คุณมีเลเวลเท่าที่คุณใส่ไป 88 จริงด้วย Add Skill Point ตามจำนวนตัวเลข จะทำให้คุณมี Skill Point ไว้อัพ skill ตามจำนวนที่คุณเพิ่มเข้าไป เพิ่มมาจริงๆด้วย Clear Develop จะทำให้คุณกลับไปเลเวล1และคืนค่าอุปกรณ์ทั้งหมดให้เหมือนตอนเริ่มเล่นเกมใหม่ เอ้า โป๊เฉย ที่โป๊ไม่ใช่อะไร เพราะว่าเราใส่ชุดที่มันเพิ่มมาให้ไม่ได้ คำสั่งเสกของ Add Money ตามด้วยจำนวนเงิน จะเสกเงินตามจำนวนที่คุณใส่เฮ้ย แค่เสกเงินก็รวยแล้วอ่ะ โอ้โห mod อะไรเนี่ย Add Item อันแรกคือชื่อ อันที่สองคือจำนวน อันที่สามคือช่องใส่ แนะนำให้เป็น1นะครับ ช่องสุดท้าย เฮ้ย ดาบมาจากไหนเนี่ย Add Item Gwent ก็สามารถทำได้เช่นกัน โอ้โห มี Ciri 8ใบอ่ะ เสกของ Witcher ก็ทำได้เช่นกัน นี่ไง เสก rune ก็ทำได้เช่นกัน เสก mutagen ก็ทำได้เช่นกัน ถ้าคุณอยากเสกหลายอัน คุณก็ใส่คอมมาแล้วก็พิมพ์ตัวเลขเข้าไป โอ้ my god สายเขียวนี่ยิ้มเลย คำสั่งเสกตัวละคร ถ้าคุณอยากเล่นเป็น Ciri คุณก็พิมพ์ Ciri มาแล้วเว้ย ถ้าอยากกลับเป็นแกลคุณก็พิมพ์แกล ถ้าอยากเสก NPC คุณก็พิมพ์ spawn ตามด้วยชื่อ NPC ในที่นี้คือ Ciri นะครับ เรามาลองเสก NPC ตามด้วยจำนวนคนหลายๆคนกันดีกว่า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ส่วนวิธีการลบตัวละคร NPC ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้คำสั่งไหน ใครรู้ก็บอกผมด้วย เรามาลองเปลี่ยนรูปลักษณ์เจ Yen กันดีกว่า ด้วยคำสั่ง appearance Yennefer Hood เปลี่ยนจริงด้วยนะครับ ขอบอกว่ามันมีคำสั่ง18 บวกด้วยนะครับ แต่ผมไม่ขอลองให้ดูดีกว่า เอาไปลองกันเอง เรามาลองเสกบอสใหญ่ในเกมด้วยการพิมพ์ว่า spawn Illidan เอ้า ทำไม Yennefer มันเสียงใหญ่จังวะ เฮ้ย สรุปว่า NPC พวกนี้ไม่มีประโยชน์ เอ้ย ใจเย็น เอ้ย โอ้โห ทิศ <laughs> อ้าว กูบัก ใครอยากตบเมียให้พิมพ์ spawn sorceress เรียบร้อย ตบเมียอะไรโดนเมียตบ หรือจะเสกมอนทั่วไปคุณก็สามารถเสกได้ หรือจะเสกสัตว์ทั่วไปคุณก็สามารถเสกได้ ไหนว่าแบท ไหนอะ แบทไม่ได้เอา cat แล้วกัน BatMaew อ้าวใจเย็นใจเย็น ใจเย็น โอ้ย มึงเป็นงูแล้วมึงเป็นแมวมึงขู่ยังเลยเนี่ย หรือจะเสกพวกฝูงนักล่าแม่มดก็ทำได้เช่นกัน เป็นคำสั่ง spawn และหมายเลข ซึ่งหมายเลขนี้คุณจะต้องไปดูในคำสั่งเพิ่มเติม เอ้ย ไอวอนเอมาไล ไอวอนเอมาไลเจอแมวกู มึงเจอแมวกู
Nope.
คำสั่งเกี่ยวกับสภาพอากาศ Change weather WT underscore clear สภาพอากาศปลอดโปร่ง
It's clearing up.
ก็กูใส่โค้ดไงแกลอก Change weather WT underscore rain underscore storm เสกพายุ โอ้มาทันทีทันใดเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการติดตั้งและการใช้งาน Mod Debug Console หรือ Mod เสกของในเกม The Witcher 3 Wild Hunt ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าผมเองก็ไม่ได้สันทัดเรื่องโปรแกรม mod อะไรพวกนี้หรอกครับ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาด ผมก็ขออภัย หรือถ้าเพื่อนๆมีปัญหาตรงไหนที่ผมพอจะช่วยได้ ผมก็จะช่วยครับ สำหรับ mod ตัวนี้ผมก็ขอไม่แนะนำสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ เพราะเดี๋ยวเกมจะหมดสนุกก่อน
Nope.
เอาล่ะ ขอให้เพื่อนๆได้สนุกกับ mod ตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้BatMaewก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ